ครับรถมีทะเบียนอยู่แล้วทะเบียนเดิมเป็นต่างจังหวัด ก็คือรถมีเล่มไม่ได้ติดไฟแนนซ์ทะเบียนเดิมเป็นต่างจังหวัดก็คือ แจ้ง ขนส่งต้นทางคือขนส่งที่เราอยู่ ขนส่งที่ทะเบียนรถเดิมนั้นอยู่ก็คือแจ้งย้ายออกต้นทาง แจ้งย้ายออกแล้วก็นำมาแจ้งย้ายเข้า ที่ขนส่งจตุจักร ขนส่งกรุงเทพ แล้วก็เอารถมาตรวจสภาพนำทะเบียนที่เราซื้อแนบส่งจด วันเดียวเสร็จครับผม หรือถ้าเกิดไม่สะดวกไปแจ้งย้ายออกขนส่งต้นทาง มาแจ้งย้ายออกปลายทางเลยก็ได้แต่อาจใช้เวลา 1-2 วันโดยประมาณ ก็คือเป็นการแจ้งย้ายปลายทางก็แจ้งย้ายเข้าเอารถมาตรวจสภาพที่กรุงเทพได้เลย ส่วนถ้าเป็นรถติดไฟแนนซ์ก็ต้องแจ้งไฟแนนซ์ก่อนเพื่อขอยืมเล่ม แจ้งไฟแนนซ์ว่าเราต้องการนำรถมาจดใช้ทะเบียนกรุงเทพมาเปลี่ยนเพื่อจดใช้ทะเบียนกรุงเทพครับผม ส่วนขั้นตอนต่างๆรถต่างจังหวัด อยากจะมีวิธีในการ ย้ายเข้าย้ายออกหรือว่าจะนำเข้าขนส่งจตุจักรกรุงเทพได้อย่างไร ไม่สะดวกมาก็มอบอำนาจได้หรือติดปัญหาตรงไหนก็สามารถ inbox สอบถามได้เลยครับผม
สนใจทะเบียนรถหรือปรึกษาปัญหาทะเบียนรถฟรี ติดต่อเราโดยตรงได้ที่ 083-100-3333 หรือที่ Line Official @tabien2u แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ